นี่
หวยเนอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ตายดิ ไอ้เหี้ยมีแต่คนโหดแล้วไม่ได้
ใครสัตว์เชิญมาทำไมอ่ะได้กูเล่นด้วย
ทำไมตีมนี้มีแต่คนตัวพีน้ำหน้าวะเหี้ยมีกูตัวดีน้ำหน้าคนเดียว
เออจริง เพียนน่ารักทุกคน
นี่ ทำไมเขาโหดจังวะ เอ๊ะ นั่นเดียวเข้าหัวเลย
คนนี้นี่คือใครอะ
อะ
ใครวะ อ๋อ
ไอ้เหี้ยมีแต่คนโหดแล้วไม่ได้
หกสิบกว่ากล่องแล้วเอง
โชยโชย
เมื่อเดือนที่แล้วกูสุ่มไปหกสิบ
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ ไอคลิปนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ด้วยแหละ
อันนี้ใจกี่วัน
ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่าคลิปนี้นะ
เหลืออีกห้าหกวันเอง
โอ้ยเหี้ย
ตายตาย
สภาพไม่ได้กินเหี้ยอะไรเลย
แตกหัวสวยงาม
ร้องไปทั่วไอ้เหี้ย
ซ้ำซ้ำสวย ไปเหี้ย
ไอเดีย
จ้ะ
มันมัน
กินไม่ได้ไอ้เหี้ย
อัดตัวยับอัดตัวยับอัดตัวอัดตัวตายเย็ดเคอัดตัวตายอัดตัวโน้นหนึ่งไว้เย็ดเค
อะไรเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
<laughs> ตึงว่ะ
ยิงไม่โดน
อุ้ยอุ้ยกูตายแล้วกูตาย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  กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
บอกเลยเด้
คุยทีม
เฮ้ย มึงเล่นปืนที่ตัวเนี่ยเองนะวะปืนคู่แน่เลย
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยเฮ้ยโฟกูกูลน
เฮ้ย
แป๊บนึง
โอ้พ่อมึงไอ้วอกันไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียกูต้องเดือด คุยเออ
เออคุยเออ
จะตายคู่เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเมาส์ฮุกคุย ไอ้เหี้ยเมาส์
อะไรนะ
นะครับ
ชนะแล้วเหรอชนะแล้วเหรอ ไอ้สองเขาแบก
ชนะแล้วเหรอ
เขาแบกเออ
ใครสัตว์เชิญมาทำไมอ่ะได้กูเล่นด้วย เชิญอ่ะพ่อมึงไอ้สัตว์ เฮ้ยคน โหดอยู่แล้วยี่สิบสองสามอย่างชอบเลยว่ะ ไอ้เชี่ยมันมีไอ้วอลกูไม่มีอะไรเลยในตัวกู ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ในนี้ ไหนวะ เจอไปแล้วกูเจอไปแล้วเจอไปแล้ว ไอ้เหี้ยไปไหนไอ้สัส อัดตัวยับ เฮ้ยกระสุนเหลือสาม โค้งนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอ้ มึงไม่ต้องดูกูกูอายเออออกไปซะไอ้สัตว์ เล่นมาตั้งนานไม่เจอใครเลย เจอคนแรกไอ้เหี้ยคนเหลือยี่สิบสองคนแล้ว กูจะเล่นทำไมนี่ เดี๋ยวซิมีอะไรบ้างของดี ขอยาด้วยไอ้เหี้ยยาขัดแคลน ไม่มีใครสอยกูตกกลางอากาศนะเฮ้ย ถ้ามีนี่กูเจริญเลย ได้ตายเกิดใหม่ จะผ่านอากาศหนาวแล้วยังไม่โดนส้นตีนเลยปากยังไม่แตกเลยช่วงนี้ อยากโดนรุ่นใหญ่แถวนี้เสิร์ฟว่ะ นักสองสามทีกินน้ำเกลือโรงพยาบาลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยกูอยากโดนเหมือนกันนะเนี่ยพ่องมีหมวกเคี้ยอะไรสองสามอันหมวกกันน็อก ในโดนน่าจะมีตีนนะกูขอละ ไม่มีตีนเลยอ่ะโอ้อะไรวะ เฮ้ยคน โอ้โห โนสโคปไอเวนไอมาซบ สิบสิบสองเฮ้ยโดนหัวโย ไอ้เหี้ยหัวแตกแบบฟุกฟุกไอสัตว์กูเลยอย่างชอบเลย อะไรวะ เฮ้ยไม่ต้องดูกูกันกูอายเขาไอ้เหี้ยแล้วกูตายโง่ๆนี่ ยังยังไม่ออก เฮ้ยไอวอกูได้ไอวอแล้ว กูได้ไอวอแล้วไอ้สัตว์ ตั้งนานไม่มีไอวอกูได้ไอวอสักทีไอ้เหี้ย ระเบิดแสงกูไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว เฮ้ยคน สองสองคนเลย เอาไงดีขึ้นไปแม่งเลยสัตว์ วาย เฮ้ย เฮ้ยสองตัวไอ้เหี้ย เอา พ่อมึง เหี้ยสองตัว เฮ้ยเอ้ยมันมาพบปะเหี้ยอะไรกูนี่กูอยู่กึ่งกลางเลยสัตว์มึงนี่ทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะแล้วกูจะไปสู้อะไรได้วะไอ้เหี้ย อะตัวโน้นหนึ่งอะตัวโน้นหนึ่ง อะตัวโน้นหนึ่งไอ้เหี้ยไม่โดน
หืม เข้าเกม เกมมานี่
เฮ้ยมันกระตุกจังวะ ร้อยกว่าวันพันปีมากระตุกวันนี้ไอ้สัตว์ เฮ้ยข้างบน
มีมาใช่ไหม
เล็งแบบช่ำๆสักดอกหนึ่งขอแหละโป้งยิงบ้านทำไมล่ะเฮ้ย โป้งอุ้ยเจ็บโป้ง โป้งไอ้เหี้ย เฮ้ยอะตัว เฮ้ยลงมากันทำไมอะเฮ้ย โอ้ยแทบแห้งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยสับโคบเดี๋ยว เฮ้ยลน ไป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 เราต้องบู๊ ตัดหัวแตกแบบงงๆ สามก่อน กูโดน้
โอ
หัวแตกแบบงงๆอีกแล้ว
รู้สึกความเลยเลย
เชี่ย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  โอ้ขอโทษ เฮ้ยแล้วกูทำอะไรอะ โอ้ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยหัวกูมันเอาคืนแล้วไงเพื่อนมันเอาคืนกูแล้วไงไอ้แซด โอ้โหต้นไม้ฮุกควยบางกูอ่ะได้อยู่เฮ้ยเย็ดลูก เราจะไม่ตายเพียงลำพัง ซ้ำมึงแหละ เฮ้ยโอ้โหปืนโปดเฮ้ยกูโดน ไม่ตาย ไอ้สัตว์เอ้ยโดนหัวหนึ่งศูนย์ห้ามึงให้โดนมากกว่านี้ไม่ได้หรือไง ขอโทษได้ไหม พันพันพันยาด้วยสัตว์ เฮ้ยเพื่อน เว้ยมันจะชนะมันแค่ตัวเดียวอยู่ตรงกู เฮ้ย อย่าสามกูอย่าสามกูอย่าสามกูกูขี้เกียจซื้อสามกูทำไม ขี้เกียจซื้อของใหม่สัตว์ สามลุมหนึ่งนะมึงแพ้นี่กู กูไหว้เลยอะถ้ามึงชนะนะ มึงแพ้มึงคือสุดเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเจ็บหนัก สวย เหี้ย แล้วกู ซื้อมาทำเหี้ยเลย เอ็ม ซี สองกระบอกไอ้สัตว์ มึงออกมาดิสัตว์ออกมาดิ อย่าโผล่แค่ปืนมึงอะ เฮ้ยมึงทำอะไรมึงวะ เฮ้ยเมาส์กูคุยไอ้สัตว์ โอ้สองตัว อย่างนี้กูก็ตายละ ชุบได้เพื่อนชุบได้ชุบได้ ชุบชุบชุบผมหน่อยชุบได้ มันจะฟังกูไหมนี่ สวยเพื่อนสวย เฮ้ยถังขยะ มุดหัวอยู่ไหนกันวะไอ้สัตว์ เอามันอยู่กับเพื่อนหมดเลย เฮ้ยมันอยู่กับเพื่อนหมดเลยอ่ะช่วยเพื่อนเฮ้ย ชนะแล้วมั้งไอ้สัตว์ไม่ต้องช่วยหรอก ผมไม่โดน โอ้โหไอ้วอลกัน กูกันด้วย กูยิงใคร อะไรวะตาเนี่ย โห ไอ้เหี้ยค่าสาม damage สองพันเจ็ด อัปปีจัดไอ้สัตว์กูนี่